สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสาวส
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบ่าวโจ้
ี ครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำด้วยจ้าสาวสีเมืองเลยค่ะ
ครับผมบ่าวโจ้ดีไซน์ครับ
ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยค่ะ ก็มีข่าวเกี่ยวกับหมอลำนะคะมาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังกันเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม ครับผม วันนี้เป็นข่าวของซอแอนอรดี
แต่บ่าวโจ้ ข่าวของ ค่ะ
อืม
แต่ก่อนจะเข้าเรื่องของซ้อแอนอรดีพี่น้อง
ครับ
สาวสีขอนอกเรื่องนิดนึงก็คือมี
อืม
แฟนเพจสาวสีเนาะเราต้องเรียกอย่างนี้เขาเข้ามาคอมเมนต์สาวสีนะคะว่า
อืม
เว้าลาวได้ไหม
ครับ
อันพี่ทีนี้ก็เลยแบบคลิปนี้พี่น้อง ที่เอาใจแฟนเพจนะคะ ด้วยการเว้าอีสานค่ะพี่น้อง
อืม
แต่ก็อาจจะบอกของเด้อ
ครับผม
ค่ะ
เพราะว่าสาวสีคือเป็นคนจังหวัดเลย แล้วจังหวัดเลยอ่ะเขาไม่ได้พูดภาษาอีสาน
ค่ะ
เขามีภาษาเลยเป็นของตัวเองนะครับผมอ่า
แมนค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยอ่าบ่ค่อยได้เว้า แล้วก็เว้าบ่ค่อยเป็นพี่น้องแต่ก็บ่ฮู้เนาะว่าอ่าแฟนเพจเนี่ยสิเป็นหยังคือเว้าบ่รู้บ่ฟังบ่รู้เรื่องทั้งๆที่พูดภาษากลาง
ครับ ครับผม
หรือว่าเราพูดไม่ชัด
ครับ อื
<laughs> ก็อาจสิมีส่วนเนาะพี่น้องเนาะอาจสิเว้าบ่บ่คล่องนะพี่น้องภาษาไทยบ่คล่องค่ะมื้อนี้ก็เลยเอาใจแฟนเพจสาวสีนิดนึงเนาะ
ม ครับผม ครับอ้าวสิเว้าอีสานเนาะเฮามื้อนี้เนาะ
เว้าอีสานอ่าอ่า อ่าเริ่มค่ะ
อ้าว ก็คือว่าซ้อแอนอรดีหรือคุณแอนอรดีเนี่ยครับเพิ่นโพสต์เนาะมื้อวานนี่ล่ะเพิ่นโพสต์เราเห็นแล้วเราก็ตกใจเพิ่นบอกว่าเที่ยวกลางคืนเท่ากับไม่ดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะว่า ค่ะ
อืม
แล้วใครไปว่านางล่ะคะทีนี้
ก็
ไผก็สุคงสิมีเออ
ก็บ่รู้ว่าเป็นไผแต่มันก็ต้องมีมูลนั่นล่ะครับต้องมีเหตุเพิ่นค่อยสิเป็นอ่าเอาออกมาเว้าจั่งซี้
แม่นค่ะ ก็ต้องมีคนเว้าแหละพี่น้อง
ครับผม
ฉะนั้นคนไอ้ซ้อแอนนะคะสิบ่ออกมาพูดเลย
ครับ
ค่ะ ก็เราก็ว่าทำงานเนาะ
อืมทำงานกลางคืนก็เท่ากับผู้เย็นเป็นผู้หญิงบ่ดีอ่าเฮ็ดดีมาแทบตายสุดท้ายก็คือเป็นผู้หญิงบ่ดี
ทำงาน แม่น เออ แม่นค่ะพี่น้องคือว่าจั่งซั้นเนาะคือ
ครับผม
คืองานนะคะพี่น้อง มันสิเลือกบ่ได้ค่ะพี่น้องว่า
ครับ
เออบ่รับเด้องานอยู่ผับบ่รับเด้องานมื้อคืนบ่ได้ค่ะพี่น้องศิลปิน
อืม อืม
นักร้องหมอลำต้องเฮ็ดงานมื้อคืนค่ะ
มันเป็น มันเป็นงานของเพิ่นเป็นอาชีพของเพิ่นอา
แม่นค่ะ สิเลือกบ่ได้เด้สาวมันสิบ่ได้เงินเด้
อืมอืมอืม แม่น
เขาจ้างไปไสก็ไป
แม่นครับ
ป๊าดสิมาเลือกงานหยังสิไปยากนำเขาหยังล่ะเขาสิเฮ็ดงานมื้อคืน
อืม
เขาสิร้องเพลงอยู่ผับก็ส่างตั่ว อายุอานามก็บ่แม่นน้อยน้อยพี่น้องสามสิบเออ
ครับ
เด็กน้อยเพราะว่าแด่
แม่น
แล้วก็อ่ายินดีกับอันซ้อแอนอรด
ซ้อแอนอรีดีเรายังเรายังบ่ได้เว้าเนาะยังยังยังบ่ได้เว้าถึงว่าซ้อแอนอรดีเพิ่นได้รับรางวัลครับ
นะคะ เออ ค่ะ ค่ะ ตั้งแต่วันที่
อ่า วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์แล้วหลายวันแล้วเนาะเพิ่นได้อ่าเพิ่นได้รับรางวัลแคนนาคราชผู้สร้างคุณประโยชน์ด้านศิลปะวัฒนธรรมและสังคมระดับนานาชาติครับในงานมหกรรมแคนโลกอืม
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 นั่นแหละพี่น้องก็ก็แสดงความยินดี่กับน้องแอนอรดีด้วยนะคะที่ได้รับรางวัลนี้ก็ถือว่าเป็นรางวัลอันทรงเกียรติค่ะพี่น้องเนาะ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบใช ครับผม ครับ ใช่ครับแต่ว่าเพิ่นก็เหมาะสมกับรางวัลแล้วสาวสีเพราะว่าเพิ่นเป็น
ค่ะ
อ่าคนรุ่นใหม่สิว่าจั่งซั้นซะเนาะที่สืบสานวัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมอีสานเนี่ยครับมาเนาะ
ค่ะ วัฒนธรรมอีสานค่ะ
ทำให้จะได้อยู่คู่สังคมคู่ประเทศไทยไปตลอดนะครับพี่น้อง
ใช่ค่ะแล้วก็หมอลำนะคะ
ครับผม
ก็เป็นเอกลักษณ์ค่ะพี่น้องเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ซ้อแอนอรดีก็สามารถเอาหมอลำเข้าผับค่ะพี่น้อง
ใช่ แม่นครับ
เอาหมอลำเข้าผับได้แล้วคนในหลายๆภาคค่ะ ในหลายๆที่รู้จักหมอลำเพิ่มขึ้นค่ะพี่น้อง
ครับผม
ก็จากตรงนี้ด้วยเนาะเพราะว่าเขาก็สงสัยว่าเออซ้อแอนอรดี
ใช่ครับ
แอนอรดีคือคือไผ
อืม อืม
หมอลำ คือเป็นอรดีแบนด์ได้ทำไมแยกวงมาได้
อืม อืม
มันก็มีแบบว่าตั้งแต่เขาเรียกว่ามันมีต้นคลิปบาโจ
อือฮึ
มันมีอ่าเขาเรียกว่าสองปีมาแล้ว
อืม
วันครบรอบนะคะที่
อืม
ทำให้มีคนรู้จักซ้อแอนอรดีค่ะพี่น้อง
อืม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 
ก็คืออ่าซ้อแอนเนี่ยน้องแอนอรดีนะคะพี่น้องไปแสดงที่ผับหลังมอ
อ่าหลังมอ
อ่า ค่ะ แล้วก็ร้องเพลงค่ะ มักบาวรุ่นน้อง
อืม
มักบาวรุ่นน้องก็เลยฮิตติดหูค่ะ ติดชาติแล้วก็ติดแบบ
แม่นครับ
ลง TikTok ออกมาลงโซเชียล
อืม ครับ
ได้ ยี่สิบเก้า ล้านวิวค่ะ
แม่นเป็นเพลง cover นะครับ
ใน cover นะคะ
อ่าเป็น
แล้วทีนี้ก็เป็นเป็นต้องขอบคุณแฟนคลับต้องขอบคุณคนที่ไปดูวันนั้นพี่น้อง
ใช่ครับ ใช่แล้วก็
ที่ช่วยแชร์แล้วก็ช่วยกันแบบว่าถ่ายคลิปลงนะคะ
อืม ใช่ครับ
ทำให้น้องแอนอรดีนะคะ ดังตั้งแต่เมื่อนั้นค่ะพี่น้อง
ครับผมปกติแอนอรดีนี่คือเพิ่นจะดังในวงการหมอลำอยู่แล้วในวงการหมอลำเนี่ยในวงการที่ว่าคนชอบดูหมอลำไม่มีใครไม่รู้จักแอนอรดีแต่ที่นี่พอที่นี่ว่าคลิปนั้นออกมาเป็นไวรัลเนาะช่วงหนึ่งเนาะออกมาเป็นไวรัลก็คือเพลงเนี่ยมักบาวรุ่นน้องเนี่ยครับ
ค่ะ แมนค่ะพี่น้อง ใช่ ค่ะ
ทำให้คนรู้จักแอนอรดีเนี่ยมากขึ้นแบบว่าโอ้ยหลายล้านคนเลยนะพี่น้อง
ค่ะ แล้วก็เพลงอ่ามักบาวรุ่นน้องก็ฮิตติดหูขึ้นมาอีกแล้วก็
แม่นครับครับผม
มีหมอลำหลายๆคณะหลายๆคนค่ะพี่น้อง
ครับ
ก็เอาไป cover คือกันไปเอาร้องบนเวทีคือกันนะคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
คุณแอนอรดีก็ออกมานะครับขอบคุณแฟนคลับขอบคุณแฟนเพลงแล้วก็ขอบคุณอ่าคนที่ไปเที่ยวอ่าหลังม่อมือนั่นเนาะอืมที่สนับสนุนแล้วก็แชร์คลิปเพิ่นออกไป
ค่ะ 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 ค่ะนั่นแหละ
และเพิ่นก็ยังฝากขอบคุณนะครับนายห้างอ่าเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงที่อนุญาตให้เพิ่นน่ะเอาเพลงมาร้องก็คือของท็อปไลน์นะครับเนาะเป็นเพลงของท็อปไลน์ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่น้อง ของอะไรนะคุณแม่ดอกรักดวงมาลา
ครับผม ครับผมเพิ่นก็ได้เอาออกมาลอง
ค่ะ
cover เนาะทำให้โด่งดังไปในช่วงนั้นถือว่าเป็นกระแสไวรัลมากอืม
ค่ะนั่นแหละพี่น้อง ค่ะ ดังตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะยี่สิบเก้า
ครับครับผม
ล้านวิวเนาะก็ถือว่า
ใช่ถือว่าเยอะมาก
หลายค่ะถือว่าหลายพี่น้องค่ะยังไงก็ซอแอนอรดีของเรานะคะก็ถือว่าเป็นผู้หญิงนะคะคนหนึ่งที่มากด้วยความสามารถพี่น้องแล้วก็ครองใจแฟนคลับนะคะมาได้ภายในเวลาเนี่ยสองปีแล้วก็แฟนคลับเพิ่มขึ้นอีกหลายๆท่านหลายๆคนเลยค่ะ
ใช่ครับ อืม แต่แอนอรดีเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ว่ามีแฟนคลับแบบว่าอันดับต้นๆเลยนะเป็นหมอลำที่แฟนคลับเยอะมาก
ใช่ เยอะมากค่ะ
อืม
แล้วดูได้จากแฟนคลับบ้านฮักอะไรต่างๆเนี่ยจะเยอะมาก
จริงๆใช่บ้านฮัก เอบี บ้านฮักแอนอรดีคือคนที่อยู่ในกลุ่มนั้นน่ะเยอะมาก
ค่ะ แต่ก่อนค่ะพี่น้องก็ก็คือแบบพอได้จินกับบอสบอยศิริชัยเนาะกับแฟนคลับก็หลายอยู่แล้วค่ะพี่น้อง
อืม อืม เนี่ย
พอมาจินกันปั๊บแฟนคลับยิ่งหลายค่ะพี่น้องพอฮักกันแท้
ก็ ใช่
แฮงหลายกว่าเก่าค่ะพี่น้องตอนนี้ถ้ามีลูกสิหลายกว่านี้อีกค่ะพี่น้อง
อืม ในอีหลีครับพอมาคู่กับบอยสิริชัยพอมาฮักกันเปิดตัวเป็นแฟนกันแล้วเพิ่นก็จะได้แฟนคลับเพิ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็คือแฟนคลับ
ค่ะ
เอ บี
แม่นค่ะ
เอ บี เนี่ยคือแฟนคลับของบอยสิริชัยกับแอนอรดีมาบวกกันปุ๊บมาเป็นบ้านหลังเดียวกันอ่าสิ
แม่นค่ะ มันก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่กว่าเดิมพี่น้อง
ใช่ครับแต่แฟนแฟนคลับของ แอนอรดีกับบอยสิริชัยเพิ่นเหนียวแน่นพี่น้องอืมสนับสนุนศิลปินเพิ่นดีมาก
นั่นแหละค่ะแต่ว่ามื้อนี้นะคะก็รู้สึกว่าอ่าซอแอนอรดีนะคะโพสต์อ่าคำคมออกมานะคะพี่น้อง
อือฮึ
ก็เหมือนทำสติกเกอร์ด้วยนะคะสู้ๆแล้วก็หัวใจนะคะ
ครับ
ก็บอกว่าจำไว้นะไม่มีใครบนโลกมารับรู้หรอกว่าเราผ่านอะไรมาบ้าง
อืม
เจออะไรมาถ้ามีคนมาใจร้ายกับเราก็ไม่ต้องเก็บเขาไว้ในชีวิตยังมีคนอีกเยอะที่พร้อมจะเข้าใจเรา
อืม
เราไม่จำเป็นต้องอธิบายหรือแก้ตัวอะไรอยู่กับคนที่รักเราและอยากเห็นเรามีความสุขชีวิตก็แค่นี้เสือบอแฟนคลับเฮให้กำลังใจนะคะ
ครับ
กดไลค์กดหัวใจเนี่ยมากกว่า สามพันสามพัน
โอ
กว่านะคะแล้วก็คอมเมนต์เนี่ยเกือบสี่ร้อยอะค่ะพี่น้องทั้งแชร์อีกสองร้อยกว่าค่ะก็คือแฟนคลับเยอะมากที่เข้าไปให้กำลังใจค่ะพี่น้องคือในโพสต์เนี่ยถ้าเราพูดจากความรู้สึกก็คือคือเราไม่ต้องอธิบายให้คนรู้หรอกว่าเราพบเจออะไรเรามีปัญหาอะไรเพราะคนที่ไม่เข้าใจก็คือไม่เข้าใจอยู่ดีบ่เข้าใจคือเก่าแต่คนที่เข้าใจเขาก็จะคอย
้ อืม ครับ อืม ครับ ครับผม
support save ความรู้สึกเราจะให้พลังบวกกับเรานะคะอันนี้ก็สาวสีเมืองเลยก็ขอเป็นกำลังใจให้
ครับผม ครับ
ซอแอนอรดีนะคะพี่น้องแล้วก็ขอให้ซอแอนอรดีเนี่ยเข้มแข็งแล้วก็สู้ๆค่ะแต่เชื่อว่าซอแอนเข้มแข็งอยู่แล้ว
ครับผม แมนครับเข้มแข็งมากเพราะว่าแฟนคลับคอยสนับสนุนตลอดคิวงานก็เยอะแยะข้ามปีพี่น้องคิวงานเดือนมีนาคม
ค่ะ ค่ะ
เต็มทุกมื้อแต่ว่าพักแค่วันเดียวก็คือวันที่สิบเจ็ดพักวง
เต็มทุกมื้อ เออ
นอกนั้นคิวบางวันนะสองคิวงานเห็นไหมอย่างอย่างวันนี้
แม่นค่ะพี่น้อง
ไปงานที่อุบลแล้วก็ไปรับเชิญของใจเกินร้อยอีกนะบางวันสองคิวงานเยอะมาก
วันนี้ อืม วันนี้ ต้องฟินอีกแล้วพี่น้อง รับเชิญคู่อีกแล้วนะคะ
อืม
คู่กับหมอลำใจเกินร้อยบอสบอยศิริชัยอีก่แล้วนะคะ
ใช
เตรียมไปฟินกันได้เลยค่ะพี่น้อง
ใช่ครับผม
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สาวสีเมืองเลยค่ะ แล้วก็บาโจดีไซน์
ครับ บาวโจดีไซน์ครับ
ก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปในคลิปนี้ก่อน
ครับผม
ถ้ามีคลิปหน้าก็อย่าลืมมากดไลค์กดติดตามให้สาวสีได้เด้อจ้า
ครับผม
สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ่ได้เห็นหน้าตาเลย
เออ
มื้อนี้ขึ้นเต็มนะบ่รู้
เหมือนต้องลุ้นเอากี่นาที